คิดให้นอกกรอบเพราะโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว เคยเจอปัญหายากๆที่คิดไม่ออกไหมคะ แม้จะคิดหาทางแก้เท่าไหร่ มันก็วนอยู่ในลูปเดิม แก้ปัญหาไม่กระจ่างเสียที ครั้งหนึ่งในการศึกที่ผาแดง หรือศึกเซ็กเพ็กอันลือลั่นแห่งสามก๊ก เล่าปี่ และซุนกวนได้จับมือเป็นพันธมิตรกัน เพื่อต้านกองกำลังของโจโฉที่ยกทัพลงใต้ หวังจะรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง เล่าปี่ส่งกุนซือผู้เปี่ยมด้วยความสามารถ อย่างจูกัดเหลียงขงเบ้ง มาเป็นที่ปรึกษาในการรบครั้งนี้ ให้แก่ง่อก๊กของซุนกวน งานนี้กุนซือมากปัญญาอย่างขงเบ้ง ต้องร่วมมือร่วมแรงในการทำงานร่วมกับจิวยี่ แม่ทัพใหญ่แห่งง่อก๊ก ในระหว่างที่ทำงานร่วมกันนั้น จิวยี่ก็สัมผัสได้ถึงความฉลาดของขงเบ้ง จิวยี่รู้ดีว่าหากพันธมิตรซุนกวนเล่าปี่สามารถเอาชนะโจโฉลงได้ อนาคตข้างหน้าขงเบ้งจะเป็นขวากหนามชิ้นใหญ่ในการครองแผ่นดินของซุนกวน จิวยี่จึงวางแผนที่จะตัดไฟเสียแต่ต้นลม ด้วยการหาทางกำจัดขงเบ้งให้จงได้ จิวยี่จึงมอบภารกิจที่ไม่มีทางทำได้ให้กับขงเบ้ง นั่นคือขอให้ขงเบ้งทำลูกธนูให้ได้ 100,000 ดอก ภายในระยะเวลา 7 วัน ในยุคนั้นอย่าว่าแต่ 7 วันเลยคะ 30 วันยังไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า แต่มีหรือที่กุนซือฉายามังกรหลับอย่างขงเบ้งจะยอมแพ้ ขงเบ้งขอเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลา 7 วันมันมากเกินไปขอแค่ 3 วันเท่านั้น งานนี้จิวยี่รีบตอบรับทันที พร้อมทั้งให้ขงเบ้งทำหนังสือเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษร จะได้ดิ้นไม่หลุด หากทำไม่ทันตามนัดหมาย งานนี้โดนประหารลูกเดียว ก่อนถึงวันนัดหมายขงเบ้งไม่ได้ทำอะไรเลยคะ เรียกได้ว่านั่งชิลแบบสบายใจ จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย ขงเบ้งได้ร้องขอให้โลซกที่ปรึกษาของซุนกวน เตรียมเรือ 20 ลำแต่ละลำมีทหาร 30 นาย มัดหุ่นฟางให้ลำละ 1,000 ฟ่อนติดเอาไว้ให้เต็มเรือ พร้อมกำชับอย่างมั่นใจว่า จะทำลูกธนูมาให้ 100,000 ดอกอย่างแน่นอน หลังจากนั้นขงเบ้งก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ขงเบ้งค่อยๆล่องเรือทั้ง 20 ลำมุ่งสู่ค่ายทหารของโจโฉ ขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนหมอกลงจัด ยากที่จะมองเห็นได้ว่าเป็นกองทัพของฝ่ายใด มีกำลังพลเท่าไหร่ เมื่อเรือแล่นไปถึงงานนี้โจโฉนึกว่าข้าศึกบุกเข้ามาจริงๆ จึงสั่งให้ทหารยิงธนูใส่เรือทั้ง 20 ลำดั่งห่าฝน ลูกธนูนับไม่ถ้วนก็ค่อยๆถูกยิงติดเข้ากับหุ่นฟาง พอยิงถูกหุ่นฟางมากเข้าจนเรือเริ่มเอียง ขงเบ้งก็สั่งให้หันเรือไปอีกฝั่ง เพื่อรับลูกธนูเพิ่มมากขึ้น เมื่อได้ลูกธนูจากโจโฉครบจำนวนตามต้องการ ขงเบ้งก็สั่งให้หันหัวเรือกลับสู่ค่ายของจิวยี่ ใช่ค่ะ ขงเบ้งได้ลูกธนูมาครบ 100,000 ดอก ในระยะเวลาเพียงค่ำคืนเดียว โดยมิได้เสียแรงในการทำลูกธนูขึ้นมาแม้แต่ดอกเดียว เงื่อนไขนี้ของจิวยี่ มองยังไงก็ตั้งเอาไว้เพื่อหาทางเล่นงานขงเบ้งอย่างชัดเจน เพราะไม่มีทางทำได้ หากขงเบ้งมุ่งแต่คิดจะสร้างลูกธนูภายใต้กรอบเงื่อนไขของจิวยี่ ต่อให้เกณฑ์คนมาทั้งค่ายนั่งทำทั้งวันทั้งคืน ยังไงก็ไม่มีทางทำทันตามกำหนด งานนี้ขงเบ้งไม่ได้คิดอยู่ในกรอบแค่ทำลูกธนู ขงเบ้งคิดแบบไร้กรอบว่าจะทำอย่างไรให้ได้ลูกธนู เพราะโจทย์คือทำยังไงก็ได้ให้มีลูกธนูมาให้จิวยี่ครบ 100,000 ดอก ถ้าทำไม่ทันทำไมไม่ไปเอามาจากที่อื่น และคนที่มีลูกธนู 100,000 ดอกให้ขงเบ้งได้ไปเอามาอย่างง่ายดาย ก็คงหนีไม่พ้นโจโฉที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ นี่คือการคิดแบบไร้กรอบของขงเบ้ง นำความคิดสร้างสรรค์มาแก้ปัญหา แถมบรรลุผลโดยเสียทรัพยากรน้อยที่สุด ลองมองดูปัญหารอบตัวของคุณคะ ทุกปัญหาทุกโจทย์มีกรอบของมันอยู่ เราอาจติดในกรอบของปัญหานั้นจนออกจากกรอบไม่ได้เสียที แต่หากลองคิดแบบไร้กรอบ ไร้กฎเกณฑ์ที่เคยคิดมา เราอาจคิดวิธีสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาได้อีกเป็นร้อยเป็นพันวิธี ลองลบกรอบของปัญหาออกคะ คุณอาจจะเจอความคิดสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่นอกกรอบ จนนำไปสู่ผลลัพธ์ในท้ายที่สุด การเดินทางไม่ได้มีหนทางเดียว ปัญหาก็ไม่เคยมีทางออกทางเดียว เพราะโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวคะ